แสงอาทิตย์
สวยไหมล่ะ
สวยไหมล่ะ
หันมาดูสิสวยไหมล่ะ
สวย เดี๋ยวสิหาปรับแสงให้เบิ่งโอ้ยหังมืดตึม เออสิไคแน่ หังมืดตึม
สเปียดสเปียด
สเปียดสเปียดกลับมาหม้องเก่า ก็พาเราย้อนกลับมาหม้องเก่า สาสิเอียง
VIP.
VIP
<laughs> VIP บักมิสเตอร์ VIP <laughs> เออ พวกบ้านเขาเจ้าอยู่ริมนี่จะดีเดะมาเล่นน้ำเล่นหยังก็ง่ายอันนี้เมืองสเปียดเดะนี่งามคือกันเมืองนี้ก็ได้น้อยๆน้อยๆก็งามอยู่สเปียด เห็นนักท่องเที่ยวก็มาหลายคือกันเด้อสเปียด งามคือกัน แม่นอยู่น้องมันเป็นออกสีน้ำเงินเขียวๆคือมรกต <coughs> อันนี้เมืองสเปียดสเปียด ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อทั้ง7 ล้านดวงใจ7 ล้าน8 ล้านดวงใจเนาะ นี่ก็เมืองสเปียดนักท่องเที่ยวก็นิยมมาคือกัน พวกคนจีนมาหลายนี่ท่าเรือเพิ่นก็มาจอด นี่ท่าเรือ ท่าเรือคนกำลังมาขึ้นก็บ่หลาย ลางคนเขาเจ้าก็มาขึ้นถ่ายรูป บ่หลายปานใด ท่าเรือสเปียดสวิตเซอร์แลนด์ สวยทุกที่ค่ะพี่เป็นที่ หนึ่งเรื่องวิวหลักล้านแม่นอยู่น้องวันวิวงาม
I'm YouTuber. Prost.
ชนแก้วกันอยู่นี่ล่ะ
ล้านซับ
ล้านซับเอา
Influencer.
ปังๆกันได้ล้านซับเลี้ยงเลย
ล้านซับหมดแก้วล้านซับหมดแก้ว
ไหนซา
On holiday from Gung.
ซา
Holiday from Gung. Perfect. Good. Not so bad though.
อ่า 10 year I come back Swiss.
Yeah.
Yeah, I
Not 10 years come before.
come back Thailand, keep a money for Swiss.
Yeah. <laughs>
Yeah, 10 year เดี๋ยวกลับมา อีก10 ปีได้กลับมา ไปเก็บตังค์ก่อน
Mm.
Perfect.
I come back to work. Give money, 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 money. Come back to Swiss.
I look for you, sexy man, eh? Switzerland. Take you for married.
No, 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 I'm alone.
<laughs> No problem. <laughs> No, no.
มาคนเดียว No, no sexy.
I take for you rich man.
ได้
<laughs>
<laughs>
Mama look too, eh? Okay.
บ่ขี้คร้านหาให้ยามตีกันก็สิมายากกูอีก
<laughs>
บัดบ้านแม่นี่ล่ะหาให้มันคนบ่ ดีบัดสิว่าอีก
Come here forever and good time.
หาเอาเองโลด ตีกันมาก็สิมายากนำ
Then your mom, eh, make manager, eh, from, or you can take she,
ยังบอยสวิตเหรอ
you learn massage and you take she company. Eh?
อ้าว
<laughs> Company for mama. Eh?
อืม
เนี่ยเป็นหัวหน้าเลยออกไปการันตีให้เหรอ
But she make boss, eh? Passive, passive. Eh?
<laughs>
<laughs> The boss, huh?
No บอสบอส30ไอ70
Selber boss. Eh?
เขาเรียกว่ากินเปอร์เซ็นต์
เห็นบ่มื้อนี้ไปเฮ็ดนำเขาเจ้ามาได้แค่3 50 50ให้ได้เท่าใดบุก็บ่รู้
เขามาบอกว่าเจ้าแบบ
บ่รู้ต้องเบิ่งราคาแล้วเขาสิให้จักบาท อันนี้โรงแรมนี่น้องโบพี่พามาแรกแรกสวิต เนี่ยมาโรงแรมเนี่ยมากิน
Here we go.
banana split อยู่นี่ล่ะ มันเป็นร้านอาหารอิตาเลียน
Here we go.
เป็นร้านอาหารอิตาเลียน อาหารอิตาลี นี่สวนองุ่นนั่งเทิงนี่น้องโบพี่พาเคยมาเก็บเด้อสิบอกให้มาเก็บองุ่นชั่วโมงละ16เหรียญนี่ <laughs> เอาสู่งานเด้อมาอยู่สวิตนี่สวนเด้อสวนอยู่ทางเทิงหม่องนี่หม่องเลยนิ้วมือพี่พาไปนี่เนี่ย มันสิเป็นสวนองุ่นน่ะเป็นแถวเป็นแถวอยู่นั่นเขาให้ชั่วโมงละ15 <laughs> มาใหม่ๆลุยสู่งานเด้อชั่วโมงละ15เหรียญ